ครับ
จ้ะ
ครับผมชื่อหยังเนาะครับ
โอ้แม่แม่แหลมจ้ะ
อยู่บ้านใดเนาะครับ
นี่นี่หลังวัดนี่
หลังวัดโนนเจริญเฮานี่บ่ครับอืมครับได้ยินเอ่อแม่มาซื้อน้ำมังคุดแซนโกอยู่ร้านสบายดีชอปเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น จ้ะ
ครับเด้อเพิ่นว่าจั่งใดครับแม่
เขาเจ้าขับรถพ่วงนั่นล่ะเขาบอกว่ามันดีเขาว่าเขาบ่เจ็บขาบ่เจ็บหยังก็เลย
อ๋อ อ๋อแสดงว่าขับรถพ่วงแล้วมันปวดเมื่อยในขาจั่งซี้บ่ครับ
แม่นแม่น
อืม
แล้วว่าตอนนั้นผมขึ้นรถไม่ได้เลยแล้วว่าเราเอานี่ไปกินแล้วว่ามันดีแล้วว่า
อ๋อครับ แสดงว่าไผที่มีปัญหาพวกปวดน่องปวดหยังจั่งซี้ก็กินดีเนาะครับเนาะ
จ้ะเพิ่นว่าซั่นล่ะเจ็บขา
ครับตัวนี้แม่ก็เลยมามามาเอาสองขวดเนาะครับเนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับจั่งใดแม่ก็อ่าแสดงว่าเลาดีล่ะถึงเลาถึงบอกต่อเนาะครับเนาะ
เออ
ครับแล้วก็ขอบคุณแม่หลายๆนะครับแม่มาเอาอยู่ร้านหยังเกาะครับแม่ สบายดีชอปเนาะ
จ้ะ
ครับเรามีบริการทั้งแปดสาขาเลยคือพี่น้องใกล้สาขาใดก็แวะได้นะครับทุ่งศรีน้ำขุ่นน้ำยืนนาจะหลวยบุณฑริก
อ๋อ
ครับแม่ขอบคุณครับ
จ้ะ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 